เธอเจอเขาครั้งแรกในงานเลี้ยงบริษัท ชายหนุ่มในสูทสีเทา ยิ้มอ่อน พูดจาสุภาพ และมีแววตาอบอุ่น จนใครๆก็ต้องเหลียวมอง แต่สิ่งที่เธอไม่รู้ คือเขาคือสามีของหัวหน้าเธอเอง คุณนี่ลูกน้องพี่แนนเหรอครับ เสียงเขาทักอย่างสุภาพ ขณะยื่นแก้วไวน์ให้ ค่ะ ฉันชื่อพิมพ์ เธอยิ้มตอบ แต่หัวใจกลับเต้นแปลกๆ ทั้งที่ไม่ควรเลยสักนิด หลังจากวันนั้น เธอพยายามบอกตัวเองว่า เขาเป็นของคนอื่น แต่ยิ่งหลีกหนี เธอยิ่งเจอเขาบ่อยขึ้น บางครั้งเขาแวะมารับพี่แนน บางครั้งเขามาประชุมแทน และบางครั้งเขาแค่เดินผ่าน แล้วเธอก็รู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน จนวันหนึ่ง เขาเดินมาหาเธอหลังประชุมจบ คุณพิมพ์ครับ ผมขอขอบคุณที่ช่วยงานแนนนะครับ ช่วงนี้เธอเครียดมาก ไม่เป็นไรค่ะ ฉันยินดี เธอตอบเบาๆ ทั้งที่รู้ว่าคำพูดนั้นแอบซ่อนความรู้สึกที่ไม่ควรมี เขายิ้มอีกครั้ง รอยยิ้มที่เธอไม่ควรมองนานเกินไป แต่หัวใจมันไม่ฟังอีกแล้ว และนับจากวันนั้น ความเงียบระหว่างพวกเขาก็เริ่มกลายเป็นเสียงของความรู้สึกต้องห้าม ตั้งแต่วันนั้น เธอก็เริ่มรู้ตัวว่า เขาเข้ามาอยู่ในหัวใจมากเกินไป แม้จะพยายามหนี พยายามไม่มอง ไม่ทัก แต่ทุกครั้งที่เห็นชื่อของเขาในโทรศัพท์ของพี่แนน หัวใจก็เหมือนถูกบีบแน่นจนหายใจไม่ออก วันหนึ่ง หลังเลิกงาน พี่แนนขอให้เธอช่วยส่งเอกสารให้เขาที่บ้าน เธอพยายามปฏิเสธ แต่หัวหน้ากลับพูดเสียงเรียบ ฝากให้คุณทีด้วยนะ เขากำลังรอ บ้านหลังนั้นใหญ่โตและอบอุ่น ประตูเปิดออกพร้อมกับรอยยิ้มของชายที่เธอพยายามหลีกหนีมาตลอด คุณพิมพ์ เข้ามาก่อนสิครับ ฝนกำลังจะตก เขายื่นมือมารับแฟ้มเอกสาร แต่ฝนเม็ดแรกก็ตกลงมาพอดี เธอขยับเข้ามาในบ้านอย่างลังเล กลิ่นหอมของกาแฟลอยมาแตะจมูก กลิ่นเดียวกันที่เขาชอบ พี่แนนยังไม่กลับเหรอคะ เธอไปอบรมต่างจังหวัดอีก3 วันถึงจะกลับ เธอเงียบ หัวใจสั่นจนแทบได้ยินเสียงตัวเอง คุณดูเหนื่อยนะ เขาพูดเบาๆ พร้อมยื่นแก้วกาแฟให้ ขอบคุณค่ะ มือทั้งสองแตะกันแค่เสี้ยววินาที แต่กลับทำให้หัวใจของเธอเต้นแรงราวกับจะหลุดจากอก เธอมองหน้าเขา รอยยิ้มอบอุ่นที่เคยเห็นในที่ทำงาน แต่คืนนี้มันอบอุ่นจนเจ็บ คุณที เสียงเรียกของเธอสั่น อย่ามองฉันแบบนั้นเลยค่ะ มันจะทำให้ฉันทำสิ่งที่ไม่ควรทำ เขานิ่ง เงียบ แต่สายตานั้นตอบแทนทุกอย่าง ฝุ่นข้างนอกเริ่มตกหนัก และเสียงฟ้าแลบผ่านหน้าต่าง สะท้อนแสงบนแก้วกาแฟที่เย็นชืดไปนานแล้ว เขานั่งตรงข้ามเธอ แต่สายตาทั้งคู่กลับไม่กล้ามองกันนานเกินไป ทุกอย่างเงียบจนได้ยินเสียงหัวใจของตัวเอง คุณพิมพ์ครับ ผมรู้ว่ามันผิด แต่ผมหยุดคิดถึงคุณไม่ได้จริงๆ คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่า เธออยากปฏิเสธ อยากลุกหนี แต่ร่างกลับแข็งราวกับถูกตรึงไว้ อย่าทำแบบนั้นเลยค่ะ ฉันไม่อยากเป็นคนเลว แต่คำพูดนั้นขาดหายเมื่อเขาก้าวเข้ามาใกล้ที่เคย ระยะห่างเหลือเพียงลมหายใจ เขายื่นมือมาเช็ดน้ำตาให้เธอ เหมือนที่เคยทำครั้งแรกที่เจอกัน แต่ครั้งนี้ต่างออกไป เพราะเธอไม่ได้หลบ ริมฝีปากของเขาสัมผัสเบาๆที่หน้าผากเธอ ก่อนจะเลื่อนลงช้าๆ พร้อมเสียงฝนที่กลบทุกอย่างไว้เบื้องหลัง ในคืนนั้น ความรู้สึกที่ทั้งคู่พยายามห้าม ได้ชนะเหนือเหตุผลทั้งหมด หลังคืนนั้น ทุกอย่างก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เธอตื่นขึ้นมาท่ามกลางแสงเช้าอ่อนๆ เสียงฝนหยุดไปแล้ว แต่ในใจกลับยังมีพายุ ชายที่หลับอยู่ข้างๆ คือคนที่เธอรัก และเป็นคนที่เธอไม่มีวันควรได้เป็นเจ้าของ เขามองหน้าเธอ ยิ้มเศร้าๆ ผมขอโทษนะ ที่ทำให้คุณต้องเจ็บไปด้วย เธอหลบสายตา ริมฝีปากสั่น เราแค่คนที่เดินมาผิดทาง แค่อ่านมาผิดเวลา เขายื่นมือมาจับมือเธอไว้แน่น ถ้าเลือกได้ ผมอยากเจอคุณก่อนเธอ แต่ความจริงคือ คุณเจอเธอก่อนฉัน และฉันไม่มีสิทธิ์เปลี่ยนมัน เธอยิ้มทั้งน้ำตา ก่อนจะพูดประโยคที่ใช้พลังทั้งหมดในชีวิต กลับไปหาภรรยาคุณเถอะค่ะ เธอรักคุณมาก อย่าทำให้เธอต้องเสียคุณไป เพราะฉัน เขานิ่งอยู่นาน ก่อนจะพยักหน้าช้าๆ น้ำตาผู้ชายที่เธอไม่เคยเห็น ไหลลงข้างแก้ม ผมจะจำคุณนะ ในวันที่เรายังไม่ผิด หลังจากนั้นเขาเดินออกจากห้องไป เสียงประตูปิดลงช้าๆ เหมือนคำตัดสินสุดท้ายของโชคชะตา หลายเดือนผ่านไป เธอกลับมาใช้ชีวิตเหมือนเดิม แต่ในใจยังมีชื่อของเขาอยู่เงียบๆ ทุกครั้งที่ฝนตก เธอจะหลับตา เพราะเสียงฝนยังพาให้เธอย้อนกลับไปในคืนที่ไม่ควรเกิดขึ้น และในใจเธอยังมีประโยคหนึ่งที่ไม่มีวันลืม เขาไม่ใช่ของฉัน แต่ฉันรักเขาด้วยหัวใจทั้งดวง